บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม ครัวเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นครบวงจร พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟาร์มนกครับนั่นก็คือฟาร์มนกบินหลาดงหรือว่าฟาร์มนกกางเขนดงครับของพี่ปูควนลังหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับซึ่งภายในฟาร์มไม่ได้มีแค่นกกางเขนดงอย่างเดียวครับยังมีนกกรงหัวจุกด้วยเดี๋ยวเราไปดูที่ฟาร์มของพี่ปูในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้กันเลยดีกว่าครับ
ผมเนี่ยนะครับอ่าชื่อน้องปูนะครับชื่อจริงชื่อประพันธ์มหาวงศ์ครับผมอ่าในวงการเรียกเรียกผมก็คือน้องปูควนลังนะครับอ่าจะเลี้ยงนกอยู่แถวๆบริเวณควนลังอะไรแบบนี้ครับ อ่าในวงการการเลี้ยงบินหลามาก็ประมาณสักสามปีประมาณนี้ครับสามปี อ่าแต่ว่าหัวจุกเนี่ยจะเลี้ยงมาประมาณสักแปดเก้าปีได้ครับประมาณนั้นครับผมแต่ว่ายังไม่มีการเริ่มเพาะพันธุ์ยังไม่มีอะไรนะครับชื่อฟาร์มของผมนะครับคือ SH Shama Hatyai Farm ครับผม อาจะเพาะพันธุ์บินหลาดงเป็นหลักนะครับบินหลาดงเนี่ยจะมีอยู่ห้าคู่ส่วนหัวจุกเนี่ยจะมีอยู่สองคู่ครับผมในการขอขั้นแรกมาแต่ว่าต่อไปเนี่ยเราสามารถเอาลูกเนี่ยมาต่อยอดได้มาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อได้ครับผมปัจจุบันเนี่ยบินหลาเนี่ยมีอยู่สิบสามคู่ครับผมส่วนหัวจุกเนี่ยจะมีอยู่สองคู่เหมือนเดิมครับผมก็คือยังเพาะพันธุ์อยู่เหมือนเดิมหัวจุกยังไม่เพิ่มการขยายพันธุ์ครับผมคือเริ่มเริ่มก็คือนกมันเริ่มน้อยลงน้อยลงอ่ะครับนกที่ว่าจากธรรมชาติก็เริ่มน้อยลงเราเลยมองว่าอย่างนี้ต้องมีการเพาะพันธุ์แล้วครับอ่าก็เลยเริ่มจากการขออนุญาตเพาะพันธุ์ แล้วก็หาพ่อแม่พันธุ์ที่มีใบอนุญาตมามาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับผม แล้วก็พอได้พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็เอาลูกนกเนี่ย ไปแจ้งกับกรมป่าไม้ที่ว่าได้มาจากการเพาะพันธุ์ครับผมก็คือนกเนี่ยสายเนี่ยส่วนมากจะเน้นเป็นนกทางสายทางใต้ครับผมอ่าคือหาพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นนกใต้มาเอามามาผสมเอาเพื่อทำเป็นการขยายพันธุ์ให้นกได้เล่นแล้วก็สายอ่าเราก็ดูว่าเป็นสายที่เล่นหางมีหางยาวร้องดีมีลีลาอะไรแบบนี้ครับผมนกเนี่ยนะส่วนมากจะเป็นป่าทางสามจังหวัดอ่าส่วนจังหวัดสงขลาก็มีบ้างแต่ว่าก็คือน้อยแต่ส่วนมากจะเป็นทางสามจังหวัดเพราะว่านกทางสามจังหวัดเนี่ยเวลาร้องอะไรเนี่ยจะเป็นพวงยาวลากยาวครับเป็นชุด พ่อแม่ที่ว่าเขาเอามาเนี่ยนะส่วนมากจะเป็นป่านกอ่าเขตแดนไทยมาเลแบบนี้ครับ คือบางคนยังคิดว่ายากอยู่การขออนุญาตเพาะพันธุ์เนี่ยมันไม่ยากครับก็คือเริ่มจากเอานำเอกสารส่วนตัวก็คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน อ่าแล้วก็สำเนาโฉนดที่ดินถ้าเป็นของตัวเองก็ไม่ไม่ต้องเซ็นยินยอมอะไรแล้วในกรณีที่ว่าเรามีพ่อแม่ที่มีใบอนุญาตอยู่แล้วก็เอาใบพ่อแม่เนี่ยไปยื่นพร้อมกับไปขออนุญาตเลยอ่าแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีพ่อแม่เนี่ยไม่มั่นใจว่าทางกรมป่าไม้เนี่ยจะอนุญาตให้เราทำฟาร์มไหมเราก็ไปขออนุญาตเพาะพันธุ์ก่อนเลย ใบพ่อแม่ยังไม่ต้องก่อนก็ได้ อ่าพอขออนุญาตเพาะพันธุ์ปุ๊บพอทางกรมป่าไม้อนุญาตให้เพาะพันธุ์ได้ทีนี้เราเริ่มทำการหาพ่อแม่ อ่าส่วนพ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะก็คือมีสองที่มาครับผมคือหนึ่งนกจากฟาร์มที่มีถูกต้องตามกฎหมายอ่ามีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเอามาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ สองก็คือขอจากกรมป่าไม้ อ่าก็คือมีสองอย่างครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็ยื่นเรื่องขออนุญาตให้เรียบร้อย พอได้ลูกอะไรมาเนี่ยนะ เอาลูกนกเนี่ยไปแจ้งเกิดครับผม อ่าแจ้งเกิดก็ตอนแจ้งเกิดก็มีรูปถ่ายของนกอะไรไปยื่นด้วยนะแล้วหลังจากนี้ก็กรมป่าไม้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จะมาตรวจเองที่บ้านครับผมครับผมสำหรับของผมนะขนาดกรงเพาะเนี่ยของผมจะกว้างที่ประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรยี่อ่าบางทีก็โตๆก็ไม่เกินเมตรห้าแล้วแต่ความสะดวกสบายของนกเราคิดว่าอย่างไรก็ได้ อ่าส่วนลึกเนี่ยประมาณเมตรแปดครับผมสูงก็ประมาณเมตรแปดมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เรามาทำด้วย อ่าแล้วก็พอเราจัดต้นไม้อ่างน้ำอะไรให้เรียบร้อยครับผมอาหารสดอาหารแห้งอาหารเม็ด อ่าต้องใส่ให้แบบกันมดคันอะไรด้วยนะกันมดถ้าเกิดช่วงที่ไม่มีลูกนกคือช่วงที่ว่ายังยังไม่ได้มีไข่มีอะไรก็ดูแลวันละหนึ่งครั้งก็คือตอนดูแลเนี่ยก็คือใส่อาหารอาหารเม็ดแล้วก็อาหารสดให้วันละหนึ่งครั้งครับผมอาหารเม็ดเนี่ยนะของผมคือยืนหลักๆเลยก็คือผมใช้อาหารปลาดุกเล็กอ่าครับผมแล้วก็ส่วนอาหารสดเนี่ยก็คือจะมีจิ้งหรีดไข่มดแดงหนอนแว็กไส้เดือนครับผมหนอนนกปริมาณก็คืออาหารเม็ดเนี่ยจะใส่ไว้เป็นหลักๆเลยครับคือจะไม่ให้หมด ครับผมแต่ว่าอาหารสดเนี่ยก็คือถ้าคิดว่าเป็นจิ้งหรีดจิ้งหรีดหรือว่าแมงสลิงเนี่ยทางภาคกลางเขาจะเรียกแมงสลิงอ่าเราจะใช้ประมาณสักพ่อแม่หนึ่งคู่เนี่ยนะจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก ตัวในการให้ตอนเช้าแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ช่วงที่มีลูกก็คือหนึ่งหลักๆเลยนะ จิ้งหรีดผมจะใส่กะละมังเลยใส่ไปทั้งกะละมังเลยใส่ให้ให้อยู่ในกรงอะนะ แล้วก็หนอนนกก็ใส่ไว้ตลอดใส่ไว้ไม่ให้ขาดครับผมแล้วก็เสริมด้วยพวกไส้เดือน อ่าหนอนแว็ก ครับผมแล้วก็ไข่มดแดงครับผมต้องให้มีตลอดเวลามีลูกนกรังเนี่ยนะของผมเนี่ยผมจะใช้แบบอ่าเป็นท่อปูนซีเมนต์ อ่าแล้วก็ฝังพื้นลงไปฝังลงไปในพื้นให้ยืนตรงอยู่ครับผมอ่าแล้วก็ใส่ตะกร้าลงไปแล้วก็ใส่หญ้าใส่อะไรให้ให้นกได้ทำรังได้ครับผมในท่อ อ่าของผมจะเน้นให้ให้มองเห็นจากด้านนอกได้ว่านกเรามีไข่ช่วงไหนออกลูกช่วงไหนเพราะว่าเราไม่ต้องเข้าไปดูด้านในก็ได้ครับผมอ่า
มีอะไรจะเพิ่มเติมของที่นี่
เรื่องการดูแลก็คือ เหมือนลูกนกเนี่ยนะช่วงลูกนกที่ออกเนี่ยเราจะเริ่มดูแลตั้งแต่ วันแรกที่ออกเลย วันแรกที่ออกเนี่ยต้องมีอาหารสดตลอด อาหารสดจนถึงครบอายุอายุประมาณแปดวันไม่เกินสิบวันจะเอาออกมาป้อน ป้อนเอง เวลาเราออกมาป้อนเองเนี่ยหนึ่งอาหารที่ใช้ผมก็ใช้อาหารขุนทองแช่น้ำเลย ครับหลักๆเลยอาหารขุนทองแช่น้ำเสริมด้วยจิ้งหรีดไข่มดแดงหนอนเว็กสามสี่อย่างเนี่ยครับจนลูกนกกินเองได้ครับผมก็คือให้ลูกนกจิกเองด้วยป้อนเสริมด้วยครับผมพร้อมๆกันไปไม่ใช่ว่าพอลูกนกจิกเองแล้วให้จิกเองเลยมันไม่ได้คือทางที่ดีคือถ้าเกิดอ่าคนที่ซื้อไปเลี้ยงตัวเดี่ยวเนี่ยนะก็คือแยกไปเลยอ่าแต่เหมือนของผมผมจะเลี้ยงแบบกรงรวมก่อนเพราะลูกนกมันอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆไงมันจะไม่ตีกันแต่ถ้าเกิดว่าเราแยกตัวละกรงตัวละกรงมันก็จะเพิ่มภาระให้เรา อ่าเราต้องเลี้ยงเลี้ยงรวมไปก่อนครับผม ก็คือเรื่องมดเนี่ยนะก็คือหนึ่งอาหารของมันเนี่ยนะเราต้องทำแบบกันมดไม่ให้มดขึ้นก็คือเป็นอ่างน้ำแล้วก็มีที่ตั้งอาหารไว้ในภายในอ่างน้ำไม่ให้มดขึ้นก็ไปได้ครับผมอ่าส่วนศัตรูพวกงูพวกอะไรเนี่ยเราก็ป้องกันไว้บริเวณรอบๆก็อย่าให้มันมีต้นไม้รกๆอะไรหนูอะไรอย่างนี้ครับแบบนี้นะ ก็คือพยายามเคลียร์ไม่ให้ไม่ให้มันรกเกินที่เจอเจออยู่ก็คือจะมีพวกแมวหนูงูสามอย่างเนี่ยครับแต่ของผมเนี่ยก็คือผมจะใช้แบบเป็น วงจรแบบปิดไงก็คือแมวอะไรจะเข้าไม่ได้แต่ว่าแบบ งูตัวเล็กๆอ่าหนูอะไรก็อาจจะมีเล็ดลอดออกมาบ้างแต่ว่ากรงที่เราทำเนี่ยใช้ตาข่ายขนาดตาเล็กๆมันจะเข้าไปไม่ได้ครับผมอ่าและทำกรงกว้างนกจะไม่ตกใจบินครับผมอ่ากรงชุดนี้คือเป็นกรงที่ผมทำไว้ได้มาตรฐานไงคืออ่าสามารถ คืออยู่ได้นานนะลงทุนชุดนี้ไปประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ได้สิบสามกรง แต่ว่าก็คือหนึ่งผมสร้างเป็นกำแพงเลย อ่ามันอยู่ติดกับกำแพงเลยก็คือหักต้นทุนกำแพงไปด้วยอ่าแต่ว่าเราลงทุนพร้อมกันไง ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคนมีงบน้อยๆก็ทำกรงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวประมาณพันต้นๆก็โอเคแล้วครับได้หนึ่งกรงครับผม ถ้าเป็นนกที่ไม่นิ่ง ต้องมีพวกอ่ากั้นสเลนไว้ไม่ให้มันตกใจอะไรแบบนี้ครับอ่าแต่ของผมเนี่ยเป็นนกที่เชื่องไม่จำเป็นต้องปิดเข้าไปดูได้อะไรได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ พวกหลังคาก็มีโดนฝนบ้างเล็กน้อยโดนแสงบ้างเล็กน้อยได้ครับคือเน้นนกที่ว่าได้มาจากการเพาะพันธุ์เอามาทำพันธุ์ต่อเพาะพันธุ์ต่ออ่านกจะนิ่งไม่มีปัญหาการตกใจคนอะไรก็คือนกจะอยู่กับคนตั้งแต่เล็กๆแล้วเอามาทำเป็นพ่อแม่ นกเนี่ยจะไม่กลัวคนแล้วทีนี้จะเข้าไปดูได้เข้าไปเล่นกับมันได้ครับผมไม่มีปัญหาครับเรื่องการส่งเสริมการเพาะพันธุ์เนี่ยก็คือบางคนยังไม่เข้าใจการขออนุญาตเพาะพันธุ์อะไรอ่าก็คือผมมีวิธีให้ก็คือไปปรึกษากับทางกรมป่าไม้ในการขออนุญาตเพาะพันธุ์เพื่อที่ว่านกจะได้เพิ่มมากขึ้นสองคุยกับผมก่อนก็ได้ผมแนะนำให้ อ่าว่าต้องทำอย่างไรทำอย่างไรแล้วค่อยไปขออนุญาตเพาะพันธุ์จะได้ไม่ยุ่งยากครับผมก็คือตอนนี้ผมจะทำสายที่ว่านกทรงสวยหางยาวและก็ร้องเล่นได้ครับผมอ่าคือสามารถเอาไปขึ้นสนามแข่งได้ต่อไปครับ ก็นกบินหลาเนี่ยบางตัวครับผมก็คืออายุหนึ่งปีก็คือเริ่มขึ้นสนามได้แล้วครับ คือหนึ่งปีเนี่ยนกจะเริ่มถ่ายขนแล้ว อ่าพอขนเต็มบางตัวก็คือเล่นได้เลยแต่บางตัวยังยังเล่นไม่เต็มที่ก็คือ ยังไม่ต้องเอาไปแข่งก่อนครับ
สองปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มามาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน พี เอส ที Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรรและอาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นกโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก สอง เจ็ดสองสี่
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
คือจากประสบการณ์ก็คือสองปีเนี่ยนะเราได้รู้ว่าทำอย่างนี้มันผิดนะทำอย่างนี้มันถูกนะอ่าปัญหามันมีให้แก้ครับก็คือหนึ่งเราเจอปัญหาเขี่ยลูกทิ้งอะไรเราต้องหาสาเหตุได้ได้อย่างที่เจอมาก็คือหนึ่งเขี่ยลูกทิ้งเพราะว่าหนึ่งเราเอานกเนี่ย นานๆเราเอานกตัวอื่นเนี่ยไปแฝงหน้ากรงอ่าเวลานกมีลูกมันจะเขี่ยลูกทิ้ง แต่ถ้าเกิดว่านกเราอยู่กับนกตัวอื่นทุกๆวันเนี่ย มันจะอยู่แบบปกตินะมันจะไม่เขี่ยลูกทิ้งนะเพราะว่านกมันเห็นกันอยู่ทุกวันกับนกข้างนอกเนี่ยนะอ่าก็คือเรามีนกที่ว่าอยู่ในกรงเดี่ยวกรงอะไรเนี่ยแฝงอยู่หน้าหน้ากรงเพาะ แต่ถ้าเราเห็นทุกวันทุกวันนกมันจะไม่จิกครับส่วนที่ว่าบางคนกลัวนกเขี่ยไข่ทิ้งก็คือเป็นนกที่ว่าไม่นิ่งและก็ชอบไปดูมันเรื่อยๆแบบนี้ครับมันจะเขี่ยไข่ทิ้งครับผมและก็ปัญหาอีกอย่างนึงก็คือเรื่องไข่ไม่มีเชื้อ ไข่ไม่มีเชื้อนี่บางทีมันเกิดมาจากสองสาเหตุสามสาเหตุครับคุณก็คือหนึ่งตัวผู้มันไม่เหยียบไม่อะไรเราไม่เห็นว่ามันมันมีการผสมพันธุ์กันแล้วมันก็ไข่ออกมาไข่ก็ไม่มีเชื้อ สองตัวผู้ไม่มีเชื้ออ่า วิธีการแก้ไขก็ใช้พวกวิตามินอะไรแบบนี้ครับเสริมลงในอาหารให้นกได้กินได้อะไรครับผมคือตอนนี้ผมก็แค่ใช้ไบโอครับไบโอไบโออ่า บี สิบสอง อะไรอะครับซองสีเขียวๆอะนะเพิ่มวิตามินผสมในไข่มดแดงให้นกกินอะไรแบบนี้ครับ เหมือนระบบน้ำของผมเนี่ยนะก็คือหนึ่ง เราไม่ต้องมีสิบสามกรงเนี่ยถ้าไปเติมน้ำวันละกรงวันละกรงอ่าครั้งละกรงครั้งละกรงมันก็ช้าผมก็เลยต่อท่อเลยครับแล้วก็ ต่อท่อเล็กๆให้กับแต่ละกรง พอเปิดน้ำปุ๊บเนี่ยคือสิบสามกรงเนี่ยน้ำจะออกไปพร้อมกัน อ่า น้ำเนี่ยจะล้นออกจากอ่างที่เราใส่ไว้ให้นก ลงไปในต้นไม้เราก็ไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้อยู่ครับ อ่าคือทำแบบนี้ทุกกรงเราเปิดวาล์วเดียวครับ นกจะได้พร้อมมันทุกกรงครับส่วนน้ำกินกับน้ำอาบเนี่ยนะจะเป็นไอ้น้ำที่เดียวกันครับแต่น้ำของผมจะต้องเปิดเปลี่ยนให้นกทุกวันครับก็คือมีน้ำใหม่ไปแทนน้ำเก่าน้ำใหม่ไปแทนน้ำเก่าอยู่แบบนี้ทุกวันครับ คือความยากง่ายเนี่ยบางคนเขาไม่รู้ว่าบิลาเพาะยังไงหัวจุกเพาะยังไงแต่ว่าในวงการเขาพูดว่า บิลาเพาะยาก เพาะยากมากบางคนอ่ะผมก็ไม่เคยเพาะแต่พอลองเพาะเนี่ย ปีนึงเนี่ยนะปีที่แล้วผมทำได้สิบคอกสิบคอกในพ่อแม่หนึ่งคู่ ครับสรุปว่าเพาะบิลา ง่ายกว่าหัวจุกครับก็คือหนึ่งออกมาหนึ่งคอกเนี่ยจะมีสองตัวสามตัวหนึ่งตัวนี่คือถือว่าน้อยมากแต่ว่าปกติเนี่ยจะออกประมาณสองตัวถึงสามตัวครับ อ่าระยะเวลาต่อครอกเนี่ยนะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดวันครับหนึ่งครอก ครับสรุปว่าหนึ่งเดือนหนึ่งครอกหนึ่งเดือนหนึ่งครอกครับก็คือเริ่มจากการผสมพันธุ์ของบินหลาเนี่ยนะฤดูการผสมพันธุ์ของบินหลาจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนา อ่ามีนาต้นเป็นต้นไปจนกว่าจะนกจะเริ่มถ่ายขนนะครับก็คือจะเข้าฤดูฝน นกจะเริ่มถ่ายขนจะเริ่มไม่ออกลูกแล้วอ่าแต่บางคู่เนี่ยก็คือยังออกลูกให้อยู่ครับการเข้าคู่ไม่ถึงกับยากนะบินหลาก็คือเราดูพ่อแม่ที่พร้อม อ่าเวลาเข้าใกล้ตัวผู้แล้วมีอาการแบบ อ่า ยกปีกอะไรนิดๆเล่นปีกอ่าแบบนั้นก็คือเข้ากรงผสมได้เลยครับผมก็คือของผมลองดูเลยครับถ้าเกิดว่าตัวผู้พร้อมตัวเมียพร้อมผมปล่อยเข้ากรงผสมเลยดูอาการเลยครับดูอาการอ่าพอเข้าไปปุ๊บนกนกไม่ตีกันเนี่ยก็คือถือว่าโอเค ไม่ต้องจับแยกละแต่ถ้าเกิดว่านกตีกันเนี่ยเราต้องจับแยกโดยการใส่กรงเล็กๆไว้ในในกรงเพาะเอาตัวผู้เนี่ยใส่กรงแล้วก็ปล่อยตัวเมียในธรรมชาติในในในกรงเพาะนะปล่อยไว้เลยครับแล้วก็แฝนไว้แล้วก็สัก สี่ถึงห้า วันครับผมค่อยมาปล่อยดูครับว่าตีกันอีกไหมถ้าไม่ตีก็คือปล่อยไว้ได้เลยครับหัวจุกก็คืออ่าของผมเริ่มเริ่มก็คือโดยการเทียบไว้ก่อนครับหนึ่งคู่เอานกมาเคียงกันไว้ก่อนอ่าพอได้สักสิบสี่สิบห้าวันก็ค่อยปล่อยรวมไว้ด้วยกันครับ ตอนนี้ลูกค้าเนี่ยนะหนึ่งเลยนะครับก็คือในบ้านเราภาคใต้อ่าจะเป็นกลุ่มลูกค้ามือใหม่อ่ามือใหม่ผมก็อยากแนะนำเป็นลูกนกนิ่งๆคือเอาไปจะได้ไม่เบื่อส่วนลูกค้ากลุ่มทั่วไปก็คือภาคกลางภาคใต้แล้วก็พวกมาเลอะไรก็มีนะครับอ่าแล้วก็บางคนบางกลุ่มพวกต่างชาติเนี่ยก็คือเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมตอนนี้ก็คือช่วยกันพัฒนาสายพันธุ์ของนกบินหลาให้ดีขึ้นครับ คือบางคนเขาเข้าใจว่า นกบินหลาเป็นนกที่เลี้ยงยากมากๆชอบตาย แต่หนึ่งขั้นตอนแรกเลย อ่าคุณซื้อนกมาคุณถามทางเจ้าของเลยว่ากินอาหารอะไรครับ อ่าเราใช้อาหารตัวเดิมที่นกกินนะครับ แล้วเราเอามาเลี้ยงเนี่ย นกจะกินอาหารปกตินกจะไม่โทรมนกจะไม่ตายอ่าสอง นกบินหลาขาดน้ำเนี่ยครับสำคัญมากเพราะนกอาบินหลาเนี่ยปกติจะกินอาหารเม็ด กินอาหารแห้งร่างกายต้องการน้ำเยอะพอขาดน้ำสักวันปุ๊บใส่น้ำให้กินเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากครับ อ่าก็คือขั้นแรกถ้าเกิดว่านกขาดน้ำอะไรเนี่ยให้ใช้กระป๋องสเปรย์ฉีดน้ำเข้าไปครับฉีดให้เป็นละอองฝอยไว้
ให้โดนตัวอันนี้คือพูดถึงกรง
ให้โดนตัวไปก่อน กรงที่ว่าเลี้ยงตัวเดียวอ่าครับผม
ต้องทำยังไงนะพี่
ใช้ละอองใช้ละอองน้ำครับฉีดให้โดนตัวนกและนกจะค่อยๆเริ่มกินน้ำจากที่ติดตัวเข้าไปก่อนครับถ้าเกิดว่าเราให้กินทีเดียวเลยเนี่ยนกจะมีอาการช็อกครับ ถ้าเป็นนกป่าเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าไม่ควรเลี้ยงครับไม่แนะนำเลยครับเพราะว่าหนึ่งเอามานกกินอาหารเองไม่เป็นมีโอกาสตายสูงมากแต่นกฟาร์มเหมือนของผมผมจะขายลูกนกตอนที่ว่ากินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับนกที่เกิดมาเนี่ย ต้องการอะไรกี่อย่าง แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดให้เหมือนธรรมชาติที่สุดครับผมคือนกฟาร์มเนี่ยหนึ่งนิ่ง ปล่อยเล่นได้ ครับผมนกที่ออกจากฟาร์มของผมถูกต้องตามกฎหมายทุกตัวครับผม มีห่วงขามีใบกำกับการจำหน่าย ครับ สามารถเอาไปนำเป็นขึ้นทะเบียนของชื่อคนที่ซื้อไปได้ครับ การแข่งขันก็จะเริ่มมีเยอะมากขึ้นครับผมคือทุกคนทุกกลุ่มทุกวัยให้ความสนใจในการแข่งขันนกกางเขนดงเพราะว่าหนึ่งแข่งที่ร่มไม่ร้อน อ่านั่งสบายดูนกเชียร์สบายครับผม อ่าแล้วก็ลูกค้าในการแข่งขันก็คือมีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่คนแก่อะไรก็คือเล่นได้ทุกกลุ่มครับผม อ่าแล้วก็ภาคใต้ก็ตอนนี้เริ่มจัดขึ้นมากขึ้นครับ เกือบเกือบมีทุกจังหวัดแล้วครับตอนนี้ผมแนะนำว่ามือใหม่ อ่าแนะนำให้ซื้อนกจากฟาร์มเพราะว่าหนึ่งถูกต้องตามกฎหมายนกนิ่ง เลี้ยงแล้วชอบเลยครับอ่าถ้าเกิดว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้ว ติดต่อมาทางผมครับ เอส เอส หาดใหญ่ Shama Farm ครับผม ครับผม
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า ฟาร์มนกกางเขนดงวันนี้ครับอยู่ที่อำเภอใดพิมพ์ A สะเดาพิมพ์ B หาดใหญ่ส่งคำตอบมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สาม หก สี่ หก สี่ สี่ ผู้โชคดีจะได้รับวิตามินโปรตีนบานาน่าซูเปอร์เทอร์โบ by เล็กข้าวเหนียวฟรีสนใจวิตามินโปรตีนโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า
ก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนชา ก่อนแข่งนกจะ ร้องทนแดด ร้องได้ทนเหนียว เล่นได้ยาวขึ้น สุขภาพแข็งแรง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
กินจริงใช้จริง ต้องใช้บานาน่านะครับ ประสบความสำเร็จตลอดนะครับสำหรับผม
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน พี เอส ที Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรรและอาหารนกกรงหัวจุก พี เอส ที สร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นกโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หก สอง เจ็ด สอง สี่
ครัวคนเกษตร ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นไม่ควรพลาด เมี่ยงปลาทอด เป็ดอบซอสส้มคั่วกลิ้งกวาง ขาหมูทอด และเมนูสเต็กทุกเมนู เข้ามาอิ่มใจกลับไปอิ่มพุง เมื่อได้ลอง ร้านครัวคนเกษตร
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการเพาะพันธุ์นกในปัจจุบันก็มีความนิยมกันอย่างแพร่หลายมากเลยครับไม่ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วครับปัจจุบันมีฟาร์มตัวอย่างมากมายครับให้พวกเราได้ศึกษากันนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์แล้วยังเป็นการพัฒนาวงการนกอีกด้วยครับช่วงต่อไปของรายการครับพบกับช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมบางนันกาโนจะพาท่านผู้ชมมาดูการแข่งขันนกกรงหัวจุกที่จังหวัดสงขลา สนามหลังวัดโคกสมานคุณ เป็นการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทสี่ยกรวมเก้าดอก วันนี้มีนกเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนกจัดการแข่งขันโดยนายสนามปานหาดใหญ่ บรรยากาศข้างสนามหลังวัดโคกสมานคุณวันนี้ครับสทกบของเราก็มาร่วมทำการแข่งขันวันนี้นะครับ ทีมงานพวกหมอวันนี้ครับพานกมาร่วมทำการแข่งขันวันนี้ทั้งหมดแปดนกนำทีมโดยบางชาติเซียนดังหาดใหญ่ บรรยากาศสนามนกหลังวัดโคกสมานคุณวันนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนกชิงยี่สิบรางวัลถ้วยสามใบนะครับ นายสนามปานหาดใหญ่นะครับคนใส่เสื้อทีมชาติไทยสีน้ำเงินวันนี้ครับจัดนกทุกครั้งนกเต็มราวทุกครั้งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนกนะครับเข้าชิงห้าสิบนกรอบชิงได้ทำการแข่งขันแล้วนะครับ
ต้องขอขอบคุณภาพและข่าวจากบังนันกาโนมากๆเลยครับ ไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างครับกับนวสันต์สมุยลุยสนามครับศึกวันสานสัมพันธ์คนรักนกเป็นการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภทสี่ยกแปดดอกณสนามแข่งนกบ้านหานเกาะสมุยครับซึ่งการแข่งขันวันนี้ครับจัดการแข่งขันโดยน้องดุยนักรบร้อยเกาะและน้าสันนายสนามบ้านหานครับเป็นรายการจำกัดนกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวครับสำหรับวันนี้ครับเป็นการแข่งขันชิงทั้งหมดยี่สิบห้ารางวัล วันนี้ครับมีนกเข้าชิงทั้งหมดหกสิบหกตัว สำหรับผลการแข่งขันในวันนี้ครับมีนกที่ร้องได้ที่หนึ่ง ห้าดอกสองตัวครับก็เลยเป็นที่หนึ่งร่วมกันเลยครับก็ได้แก่นกบุญทุ่มของคุณนนท์บ้านหน้าเมืองเกาะสมุยและนกจันฉายของคุณท็อปบ้านเฉวงเกาะสมุยครับสำหรับภาพและข่าวในครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณนาวสันต์สมุยลุยสนามมากๆเลยครับ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ตเพื่อนๆสมาชิกหรือท่านผู้ชมท่านใดครับสนใจจะร่วมรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทยก็สามารถติดต่อมากับทางรายการได้เลยครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคลิปเด็ดคนรักนกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นคลิปของใครครับที่ได้ออกอากาศในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนกกรงหัวจุกนกแก้วนกเขานกขุนทองนกกางเขนดงนกชนิดไหนก็ได้ครับส่งเข้ามาร่วมสนุกกันที่อีเมลของทางรายการหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับช่วงนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกจากบานาน่ามอบให้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปครับ ซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซูเปอร์พรีเมียม พี เอส ที Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก ครัวคนเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นฟู้ดครบวงจรครับขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับช่วงนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วครับแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ
นี่กงกงปอมีล่าครับ